E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ชั่วโมงที่สองของเรานะคะคุณผู้ฟังต่อเนื่องมาก่อนเลยเพราะว่าเราต้องเปิดอันดับที่หนึ่งของ Playlist of the Week กันก่อนนะคะสำหรับน้ำหอมค็อกเทลต่อกันที่พลังของพลังลบยังแล้วก็หวานใจผมน่ารักกว่าใครกว่าใครมากว่าควายทำไม <laughs> อยู่ๆก็ลิ้นพันทำไมกว่าควายกว่าใครนะคะสี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้เราก็อยู่กับหน้าฝนกันอย่างเต็มภาคภูมิใจซึ่ง forecast อากาศวันนี้ถ้าเข้าไปดู คือกรมอุตุเนี่ยเขาก็คาดการณ์แหละว่ามันจะมีฝนตกถูกไหมคะแต่
ใช่ครับ
forecast อากาศถ้าบางในโทรศัพท์บางแอปเนี่ยก็จะบอกว่าวันนี้ไม่มีนะ
อืม ตอนเย็นเนี่ยไม่มีฝนอืม
วันนี้ไม่มีฝนนี่จะตั้งใจจะไปสนามหลวง
อืม อืม
ยอมจะออกจากบ้านไปสนามหลวง เพราะยอมออกจากบ้านเนี่ยแหละ
อืม
ฝนตกเลยเนี่ยเรามันก็เป็นอย่างเงี้ย ดวงได้อยู่บ้าน
อือฮึ
เป็นคนชีพจรไม่ลงเท้าวะ
ใช่ หลาย ๆ ที่ก็ฝนตกนะ อืม
อืมใช่ไหมคะก็มีคุณผู้ฟังบอกแล้วแหละว่าจตุจักรก็ตกนะคะนู่นนี่นั่นหลายที่ก็เหมือนกันก็มีฟ้าครึ้มมาตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นอ่ะ
ครับ อืม
ก็เอาเป็นว่าถ้าเราอยู่บ้านปลอดภัยดีก็อยู่บ้านต่อไปป่ะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องออกไปไหนแต่ถ้ามีธุระปะปังก็เตรียมเขาเรียกว่าเตรียมตัวให้เรียบร้อยรถ
อืม
แต่งตัว
อืม
คือบางคนไปรถก็อาจดูที่ปัดน้ำฝน
ครับ
ดูดอกยางดูอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะดู จีพี
ถูก
เอส อะไรให้ดีว่าเส้นไหนจะเป็นไงแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะใช้รถโดยสาร ก็เผื่อใจไว้ร่มเสื้อกันฝนรองเท้า
อืม
และในยุคนี้นะคะเวลาเราเดินกันบนฟุตบาทนะคะคุณผู้ฟังเราอย่าเดินเรียงแผง
อืม
บางทีพอเราเดินเรียงแผงใจก็อยากคุยฝนก็อยากหลบไอ้คนอื่นที่เขามาเดี่ยวบางทีเขาแทรกไม่ถูก
จริง ๆ
บางทีก็เดินหนีบๆนิดนึงนะคะก็อาถ้อยทีถ้อยอาศัยดูแลกันไปค่ะดูแลสิ่งมีชีวิตรอบตัวไม่ได้หมายถึงว่าดูแลแค่ตัวเราเราดูแลเพื่อนเราและดูแลคนที่ไม่ใช่เพื่อนเราเพราะเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เหมือนกันในขณะเดียวกันเราก็ดูแลท่านของเราด้วยเพราะเราคือทาสถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงใครเราหมายถึงอาหารแมวค่ะคุณผู้ฟังเพราะเราคือทาสทาสแมวจะทำอะไรได้วันวันหนึ่งก็รอแมวให้หันมาเห็นว่าทาสรออยู่นะ
ถูก
อยากเล่นด้วย
ครับ
ไม่ใช่แมวอยากเล่นด้วยนะ
อืม เราน่ะอยากเล่นด้วย
เราอะอยากเล่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเล่นด้วย อยากดูแลเขาอยากดูแลท่านทาสต้องทำยังไงทาสต้องมีทุกสิ่งสปอยท่านถูกไหมคะพี่กวง
ถูกครับ
จากใจคนเลี้ยงแมวใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ทาสอย่างเราหนึ่งในอุปกรณ์ที่จะต้องมีค่ะคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวใหม่คานิว่าครีมมี่ขนมแมวเลียสูตรแซลมอนความอร่อยที่เจ้าเหมียวต้องชอบในวงเล็บฉันนั่นแหละอยากกิน
อื้อฮือ
พออ่านแล้วคุณผู้ฟังลองฟังดูนะคะ <coughs> กลืนน้ำลายก่อน
อืม
พิเศษ เพิ่มความอร่อยด้วย Freeze Bed สูตรเฉพาะคานิวาคอลลาเจนและไบโอติน ช่วยบำรุงเส้นขนและผิวหนังให้ขนสวยเงางาม ใช้เนื้อสัตว์เป็นส่วนผสมอันดับหนึ่ง อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม และ หก ช่วยบำรุงขนและผิวหนัง <coughs> ไม่มีส่วนผสมของข้าวโพดและกลูเตน เหมาะสำหรับน้องแมว สี่ เดือนขึ้นไป นี่ถ้าเรายื่นให้
อืม
น้องก็กิน
ครับ
น้องเลีย
อืม
เราก็เลียไปกับน้อง
อืม
เราก็จอยไปกับน้องป่ะ น้องจะรู้สึกโอเค
ใช่
แต่ปรากฏน้องกระโดดถีบหน้าเลยนะ
อืม
เพราะน้องบอกว่าอร่อย
<chuckles> อืม
อย่ามายุ่งของน้องเพราะฉะนั้นอย่าไปตีกันค่ะ
ถูก
หาสามารถหาซื้อได้หลายที่มาก ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วประเทศนะคะ ทั่วไปเลย หรือช่องทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ ทาง Shopee Lazada พิมพ์ค้นหาคำว่าคานิว่า อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว ใช่ปะง่ายไหมพี่กวง
ถูกต้อง ของดีครับ
ของดีเราต้องกินค่ะ เราต้องให้น้องเลีย
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบู พันท้าย อร่อยครบ จบในขวดเดียว และไอเฮิร์บยาอมสมุนไพร บรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
กลุ่มโปงเจอกันคืนนี้นะคะคุณผู้ฟังมา ออมเดอะเบลเจอกันกับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น ถ้าไอต้องไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาไอ ขับเสมหะ ช่วยชุ่มคอไอเมื่อไหร่ต้องไอเฮิร์บ
อังคารคลุมโปง X.